ด้วยนะคะ คอมเมนต์เอ่อใครทราบบ้างอะคะถ้าคอมเมนต์ในไลฟ์สดไม่วิ่งต้องทำยังไง มีใครทราบไหมเอ่ย <laughs> โบกมือ bye bye ได้เลยค่ะ <laughs> โบกกันแล้วใช่ไหม พี่รัฐา love love จากอาหมวยผิงนะคะอ่าขอบคุณทุกคนนะอาหมวยผิงก็พี่กิติ love love นะคะ คุณกิติอ่าขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ อ่าอยู่ตรงเส้นขอบ เขาเลยนะคะ ที่เป็นเว้าเว้าลงมานะคะ ตรงนี้เลยนะคะ จะตกตรงช่วงนี้เลยนะคะ ทุกคนตรงที่เว้าลงมานะคะ อ่านี่นะคะ อ่า <laughs> ใครนะ ใครนะอันนี้ทุกคน อ่าคุณ P U R P U R I สวัสดีค่ะ ใช่ไหมอ่ะ คือพอ ตาไปกระทบแสงอาทิตย์นะทุกคนเออ <laughs> ตัวหนังสือฟ้ามัวตาแก่แล้ว ตาหนังสือ ตามองตัวหนังสือผ้ามัวเลยนะคะ bye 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 ค่ะ คุณกิติอาหมวยผิงก็กำลังได้ที่ <laughs> ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อ่านว่าอะไรนะทุกคน P U เอ่อ P U T R I ภูที่เหรอ ภูที่เหรอคะภูที่เหรอคะภูทิเหรอคะ คุณภูเหรอคะภูชิ ภูทิใด ภูทิอะไรเนี่ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไอไอนะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> แต่อาหมวยผิงก็สายตาบ่งบอกอายุ <laughs> สายตาบ่งบ่งบ่งบอกอายุใช่ไหมโอเคทุกคน อ่า ขอขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบัวขอบคุณมากเลยนะคะ น้องบัว น้องแอนะคะอาหมวยผิงอ่ะน้องรัฐานะคะพี่สาวเจอา ยายวาดนะคะ คุณกิตติน้องกาซ่านะคะห้ารอนะคะ ใช่น้องกาซ่าป่ะไม่เฉลยพี่เลยอะ <laughs> นานบนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่า แล้วใครอีกเนาะ คุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็คุณเทพบุตรสุดที่รักด้วยนะคะอ่าท่านศรีกุ้งนะคะ คุณภูทินะคะ แล้วก็เอ่อคุณภาษาอังกฤษอีกคนนึงก่อนหน้านี้ใครเนาะ อ่าทุกคนทุกคนไปกันได้เลยนะคะ ไปกันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะกับขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ นี่พระอาทิตย์ลงแล้วนะคะ ลงแล้ว ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อทักทายใครก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คุณปัสนีขอบคุณนะคะ แอดพี่รักก็ทักแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวจะดูว่ามีใครที่แปลกๆไม่ได้ทักบ้าง <laughs> คุณรอนี่ใครเลยนะนึกไม่ออกว่าเป็นน้องกาซ่าอ๋อเศรษฐีเศรษฐีด้วยนะคะ ขอบคุณเศรษฐีนะคะ โอเคเนาะน่าจะหมดแล้วนะคะ น่าจะทักทายหมดแล้วเนาะเอ่อขอบคุณอ่าน้องแบงค์ด้วยนะ น้องแบงค์ลงรถนะคะ น้องแบงค์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณเทพบุตรนะคะ เอฟ ซี อ่าพี่หญิงใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็คุณอันคุณนิตยาด้วยนะคะ แคทพีชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องแอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่ลงอีก <laughs> โอเค พี่มานาด้วยนะคะนี่เห็นไหมทุกคนตกนะคะ <laughs> โอเค bye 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนกแป๊บนึง <laughs> มีมีแถมนิดนึงดูนกแป๊บนึงพระอาทิตย์ลงไปแล้วนะคะ อ่าพระอาทิตย์ลงไปแล้วไม่เห็นแล้วนะคะ <laughs> อ่าพี่แหลมพี่แหลมสวัสดีค่ะ พี่แหลมขอบคุณพี่แหลมนะคะ พี่แหลมก็ทักทายอาหมวยผิงนะคะเออพี่แหลมใส่ประแจไม่ได้นะคะ ตอนนี้เครื่องหนึ่งคอมเมนต์ไม่วิ่งเลยนะคะ เครื่องไลฟ์สดคอมเมนต์ไม่วิ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ ใครจะพาไปดูนกแป๊บหนึ่งเอาอันนี้ออกก่อน ดูเขา ดูดูมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน bye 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 หลายรอบแล้วใช่ไหมทุกคนไปไปได้เลยนะ ถ้าใครไม่อยู่ไปได้เลยนะคะ ดูนกแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนพอดีนกกำลัง แล้วก็นี่ปลาด้วย <laughs> น้องก็กำลังให้อาหารปลา <laughs> ถ่ายหน่อยลูกถ่ายนี้ถ่ายปลา อ่านี่ปลาตัวใหญ่มาก เป็นปลาตะเพียนนะคะ เยอะนะคะปลาตะเพียน อ่า อาหมวย <laughs> อาหมวยไม่อาหมวยเมื่อยแขนแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ลง